สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มค่ะสำหรับคู่นี้เป็นคู่ของ g u นะคะสำหรับ g u ค่ะแท่ง Day นะคะเปลี่ยนทางเล่นนะคะ เนื่องจากกราฟมาเจอแนวรับ เอช สี่ นะคะไม่สามารถลงต่อได้นะคะ จึงไม่ลงนะ และกราฟเปลี่ยนทางเล่นต้องบอกว่าตรงนี้ค่ะนะคะแท่ง gap อย่างที่โค้ชเคยบอกในไลฟ์หรือว่าในทุกครั้งว่าวันจันทร์มันจะมีแท่งซื้อขายสะสมนะคะในช่วงเสาร์อาทิตย์ แล้วมันจะเกิดแท่งหนึ่งเป็นพิเศษคือมันเป็นมันมันไม่อาจมันอาจจะไม่ใช่ gap กระโดด แต่มันสำหรับโค้ชแพมและโบรกเอ็กเน็ตเนี่ยคือโบรกเอ็กเน็ตเนี่ยโค้ชแพมเอาโค้ชแพมใช้เขามาตั้งแต่แรกแล้วโค้ชแพมรู้พฤติกรรมของกราฟว่าถ้าไอ้ถ้ามีแท่งพิเศษวันจันทร์นะคะมันสามารถเปลี่ยนทางกราฟได้เหมือนกราฟทองเลย เหมือนกราฟทองมันมีแท่งโบรกเอ็กของโค้ชแพมกราฟทองมันจะมีแท่งเขียว ซึ่งแท่งนั้นน่ะมันเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการที่บอกว่าเป็นการเบรกได้ไม่ไม่ลงอะไรแบบนี้คือแนวรับให้สี่เอาไหวอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะเมื่อวานเราก็เลยไม่ได้เทรดหน้า sell นะเมื่อวานไม่ได้เทรดหน้า sell โอเค ส่วนใคร sell อันนั้นก็แต่แต่พิจารณานะคะ เพราะว่าโค้ชแพมอ่านกราฟทุกแท่งแล้วคือมันมันไม่ลงกราฟขึ้นนะคะกราฟจะขึ้นนั่นเอง ก็รอย่อ buy ตามเนาะ นะคะโอเคสำหรับคู่ g u เมื่อวานเช่นกันเป็นลักษณะของกราฟที่มีการเบรกแล้ววันนี้จบเขียว ลักษณะกราฟที่จบเขียววันนี้คืออะไรคะนะคะกราฟจบเขียววันนี้คือนะคะมีโอกาสขึ้นต่อ มีโอกาสขึ้นต่อนะคะ เอช สี่ คือนะคะลงมาเจอแนวรับแล้วก็ดันราคาขึ้น สังเกตก็คืออตรง day ค่ะยังฐานยังยกสูงอยู่นะ วันนี้ก็คือถึงแม้ว่ากราฟคือแบบโค้ชแพมมองว่าจะขึ้นอ่ะ เดี๋ยวเรามาหาจุดเข้า buy กันนะคะสำหรับ G อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็คือถือว่าอ๋อขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้เลย ขอดู เอช สี่ สักครู่หนึ่งนะคะ เอช สี่ เนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นแนวรับ ตรงนี้นะคะจะกลายเป็นแนวรับอยู่ที่ว่าจะมาตรงไหนของ เอช สี่ อ่าหรือว่ามา เอช หนึ่ง ตรงนี้คือแนวรับ เอช สี่ เลย จะมาถึงไหม หรือจะมาถึงกลุ่มแท่งเทียนฝั่งนี้ นะคะนี่คือแนวรับอีกจุดหนึ่ง นะคะหรือจะมาแค่ตรงนี้แล้วขึ้นนะคะมีสองจุดวันนี้ g u มอง buy ค่ะนะคะ g u มอง buy เล่นตาม day วันจันทร์นี่คือสัปดาห์ใหม่ ดังนั้นโค้ชแพมถึงบอกว่าวันจันทร์เนี่ยจะเป็นวันที่ชี้ทางกราฟว่าสัปดาห์นี้จะขึ้นหรือลงนะคะดังนั้นโค้ชแพมจะวันจันทร์นี้จะจะเทรดแบบว่าดูอาการของกราฟก่อน คือไม่ใช่การฟันธงหรือไม่ใช่การไม่แบบว่าชัดเจนกับเขา เพราะกราฟวันจันทร์คือวันที่และสัปดาห์นี้สัปดาห์ non-farm สามารถออกได้หมด คือจะผันผวนก่อน non non-farm เป็นพฤติกรรมของกราฟนะคะผู้ซื้อขายเนี่ยค่ะคือแบบอาจจะเขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่เป็นไปตามสัปดาห์ที่แล้วมากถ้านี้สัปดาห์นี้ non-farm จะมีการผันผวนดังนั้นต้องอ่านกราฟวันต่อวันเพื่อเข้าทำการเทรดนะคะอ่ะ g u นะคะ แนวรับรอ buy แนวต้านรอ sell อ่ะแนวรับนะ วันนี้ g u รอ buy ค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวโค้ชแพมจะดูคู่อื่นให้นะคะสำหรับ g u ก็สำหรับใครที่เป็นสาวก g u เมื่อวานก็นะคะขึ้นมาทะลุทุกต้านเลยใช่ไหมเพราะอะไรโค้ชบอกไปแล้วว่าแบบเนี่ยเห็นไหมคะ ลงไม่ได้ก็ดันราคาขึ้นมานะคะแล้วยืนเหนือด้วย วันนี้ก็แค่มาทดสอบแล้วก็มีโอกาสขึ้นต่อแค่นั้นเองนะคะโอเค สาวก g u เท่านี้นะคะ เดี๋ยวโค้ชแพมส่งเข้าไปอ่ะฝากที่เพจแม่บ้านเทรด Forex แล้วกันนะคะสำหรับใครที่มาติดตามก็ยินดีต้อนรับค่ะสำหรับใครที่สนใจเรียนก็ค่อยทักมาที่ ไอ ดี ไลน์ P A M M Y เลขเก้าห้าตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สพื้นฐานเรียนออนไลน์นะเทคนิคทำกำไรและก็ทองห้านาทีสำหรับใครที่สนใจเรียนระบบให้รู้ว่าแบบอ๋อจริงๆแล้วคือทำไมโค้ชแพมมองจุดนี้แนวรับแนวต้านทำไมเล่นแบบนี้หน้างานนะคะมีการรับคำแนะนำจากโค้ชแพมอีกทีหนึ่งนะคะว่าตรงไม่ตรงนะคะใช่ไม่ใช่นะโอเคนะคะคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ